สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mir โฟร์ เหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่จะมาแนะนำพูดถึงคือ วิธีเปิด คัมภีร์พลังชีพเล่มที่ ห้า และเล่มที่ หก นะครับผม อ่ะ โดยเนี่ยครับเล่มที่ ห้า ก็จะเพิ่มประมาณนี้นะครับ เพิ่มถ้าอัพแล้วจะเพิ่ม โอกาสใบ้สำเร็จ ต้านทานการใบ้ เพิ่มการล้ม ต้านทานการล้มนะครับ ส่วนเล่มที่ หก ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายโจมตี critical ลดความเสียหายโจมตี critical แล้วก็ เพิ่มความเสียหายพลังโจมตี skill กับลดความเสียหาย skill นะครับที่ได้รับอ่าครับ ก็จะประมาณนี้ โดย เราจะมา เริ่มด้วยเล่มที่ หก ก่อนนะครับอ่า เพราะค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับเล่มที่ หก โดยอ่ะเดี๋ยวผมก็ทำให้ดูนะครับ ว่าต้องไปรับที่ เอ็น พี ซี ตัวไหน ถ้าเกิดใครยังไม่เปิด quest นะครับ ให้เนี่ยไปดูที่ตรงนี้นะครับไอ้คำขอ อ่ะอันนี้นะครับ ให้เรากดที่ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ แล้วถ้ายังไม่เปิดอ่ะ มันจะลิงก์ไป quest ที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อเปิดนะครับ แล้วเราก็ไปทำ quest นั้นให้เสร็จ พอมันเปิดปุ๊บ เราก็จะมารับ quest ได้ โดย เอ็น พี ซี ที่รับ quest นะครับ อ่ะเล่มที่ หก ก่อนนะครับ ให้เรามาที่ยอดเขาวิถีสวรรค์ชั้นกลาง ปั๊บลงที่ตรงบอสแดงนี้ก็ได้นะครับ สักครู่ นะครับ อ่า พอเรา warp มาตรงบอสแดงแล้ว เราก็โดดโดดมา ถูกไหมนะ <laughs> นี่นะครับ โดดมาตรงนี้ขึ้นเขามา แล้วก็ โดดมาข้างๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ เราก็โดดมา ปึ๊บ ให้เรามารับที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า โดย พอรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ quest แรกเสร็จแล้ว ก็ให้เราไปที่นี่นะครับ อ่า หุบเขาดอกท้อนะครับผม อ่า เราก็มาที่หุบเขาดอกท้อ เพราะเราต้องไปเก็บกล่องตาม quest นะครับ ซึ่ง จุดที่กล่องอยู่นี่นะครับ ตามมา ก็วิ่งลงมาข้างล่างนี้เลย ตามมาเลยครับ อ่า เนี่ยครับ จะเห็นเหมือนเป็น อะไรที่บูชาหรืออะไรสักอย่างนะครับ แท่นบูชา แล้วให้เรามาที่ข้างหลังแท่นบูชานะครับ ตรงนี้ ตรงจุดที่ผมยืนเนี่ย มันจะมีกล่องอยู่นะครับ ให้เราเก็บกล่องตรงเนี้ย ซึ่งมันต้องเก็บทั้งหมดสองกล่อง อ่า ก็คือพอเราเก็บกล่องหนึ่งอ่ะ แล้วเราต้องยืนรอสักพักจนอีกกล่องเกิด แล้วเราค่อยเก็บกล่องที่สอง อ่า ครับ พอเก็บครบสองกล่องปุ๊บ quest ก็จะเสร็จนะครับ ก็ เราก็จะเสร็จที่ quest แรก แล้วพอ quest ถัดมาไอเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองให้เรา เพราะมันต้องใช้สองเล่มในการเปิด skill นะครับ อันนี้คือได้เล่มแรก อ่า พอเล่มที่สองก็ให้เรามาที่ศูนย์รวมวิญญาณนะครับ แล้วก็ไปที่ปรมาจารย์ช่างนะครับ อ่า มาได้เลย ฟึบ อ่า พอเรามาถึงปรมาจารย์ช่างมาดูที่ก่อสร้างได้เลยนะครับ นี่ครับจะมีให้ craft อยู่ โดยเราต้องมีของ craft นะครับ ซึ่งของนี้จะได้จากไหนในการ craft เพื่อทำเล่มสองนะครับ ก็คือจะได้จาก raid boss นั่นเอง ตัวนี่นะครับ ผีกระดูกเหล็กนะครับ มันจะได้นะครับ ผีกระดูกเหล็กจะตกของเมื่อกี้นะครับ ซึ่งต้องหาตามจำนวนที่มันบอกนะครับ ก็คือ สามชิ้นนะครับ เพื่อ craft หนึ่งเล่มครับ เท่านี้พอเราได้ครบสองเล่มเราก็จะเปิดพลังชี่เล่มที่หกได้นะครับ อ่า ประมาณนั้นครับ อ่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงเล่มที่ห้าบ้างว่ารับ quest อะไรยังไงที่ไหน ถ้ายังไม่เปิด quest ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกดคลิกที่ quest ได้เลย อ่า แล้วมันก็ไปทำก่อน แล้วเราถึงจะไปรับ quest ต่อได้นะครับ โดย quest เล่มที่ห้าก็ให้เราไปเหมือนเดิมครับ ชั้นกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ให้เรา warp ลงบอสเขียวตัวซ้ายล่างนะครับผม ฟึบ โดยพอถึง เดี๋ยวผมหาก่อน จุดลืม <laughs> แป๊บนึงนะอ๋อ นั่นไง อยู่มุมนู้นนะครับ โดดมาได้เลยปุ๊บ ขึ้นมาปั๊บ อ่ะ ถึงเรียบร้อยครับ อ่า ก็คือเราต้องมาที่ตัวนี้นะครับ เป็นจอมยุทธตาบอดนะครับ ก็คือรับ quest ที่ตัวนี้ โดย quest แรก พอเรากดรับ quest แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาที่นี่เลยครับ ภูเขาจันทาโลหิต แล้วก็ไปที่นี่อาสลัมรับอะไรนี่นะครับ สำนักนี่ อ่า โดยเราก็วิ่ง warp เอ๊ะ ผมต้องโดดก่อน อยู่ อยู่ตรงนี้มันจะกด warp ไม่ได้นะครับ ปุ๊บ อ่าปึ๊บอ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนเล่มหกนะครับ คือเราต้องมาเก็บกล่องครับ โดยง่ายๆเลยเนี่ยครับ พอเราว้ามาถึงปุ๊บ เราก็วิ่งมาดูแถวมุมมุมประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณแถวตรงนี้ มันจะมีกล่องอยู่แถวตรงนี้เลย เราก็เก็บเก็บกล่องที่ตรงนี้ปุ๊บ ก็เป็นอันจบ quest นะครับ พอจบ quest เสร็จแล้ว มันต้องทำเพื่อเอาอีกเล่ม อันนี้จะได้เล่มหนึ่งนะครับ เล่มที่สองให้เราวาร์ปกลับไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ก็คือ ตัว เอ็น พี ซี ตาบอดเมื่อกี้ใหม่ครับ อ่า ก็คือตรงสีเขียวเมื่อกี้ที่บอกเลยบอสสีเขียวด้านล่าง แล้วก็โดดไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม พอรับ quest เสร็จแล้ว quest ที่สองนี้สิ่งที่มันให้ทำคือ เราต้องไปที่ ลับแลชั้นสี่นะครับ อ่า เราต้องไปลับแลชั้นสี่เสร็จแล้วก็นี่นะครับมา ให้เราไปที่ลับแลชั้นสี่ มันจะให้ฆ่าบอสนะครับ โดยบอสที่เราต้องฆ่าคือ เนี่ยครับบอสสีแดงด้านบนนี้นะครับ ก็คือเนี่ย เราก็โดดมา ดูจุด อันนี้บอสไม่อยู่แล้วนะครับ มีคนฆ่าหมด map ไปเรียบร้อย โดด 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 แล้วก็เราก็มาตรงจุดนี้เลยครับ แท่นกระถางตรงนี้เลย อ่า ก็เราต้องมาตีบอสที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นบอสสี สีแดงอยู่ตรงจุดนี้เลย บนนี้เลยครับ เป็นบอสเมดูซ่านะครับ ก็จะ stun หรืออะไรแช่แข็งบ่อยอยู่ ก็ ลองมาลุยกันดูนะครับ อ่า พอฆ่าตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะ จบ quest ก็จะได้ คัมภีร์เล่มที่สอง ก็สามารถไปกดเปิด พลังชี่เล่มที่ห้าได้เลยนะครับ ก็เป็น อันจบนะครับ อ่า การเปิด skill เอ้ย พลังชี่เล่มที่ห้าและเล่มที่หกนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ อ่า แต่การอัพก็ยากเหมือนเล่มที่สี่นะครับ คือของที่ใช้อัพจะเท่ากันเลยครับ อ่า แต่ถ้าถ้าใครอยากได้ damage ก็แนะนำให้อัพนี่นะครับ เล่ม เล่มที่หกนะครับ จะได้ damage แต่ถ้าอย่างสายถึกหรืออะไรก็ลองดูเล่มที่ห้าก็ได้ครับควรอ่า ลองดู วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม ครับ